สวัสดีครับผม อยู่กับผมแล้วก็เจนุ่นนะครับ วันนี้เราจะมา เอ่อ
ทำสีผมนะคะ
ย้อมขนหมานะครับ
อ่ามาดูผมนุ่นก่อน มาดูสีผมนุ่นตอนนี้ก่อน
มาดูอันนี้นะครับ มาดูสีนะครับ สีก็จะเหมือนเมียฝรั่งจังหน่อยนะครับ
อันนี้คือมันมัน
อันนี้ดำ อันนี้ อันนี้เคยย้อมแล้วบ่นี่ ไอ้ทางล่างนี่
เออ
สังเกตเบิ่งครับบ่คือกันอันนี้สีดำ
สีมันไม่เท่ากัน
อันนี้ออกน้ำตาลน้ำตาล
มันนี้ก็เลยจะมาเฮ็ดสี
สีเหย
น้ำตาลคาราเมลนะคะ แต่ว่าคือประเด็นประเด็นคือมันต้องใช้สี เอ สิบเอ็ด กับ เอ สามสิบแปด นะคะ แต่ว่า
สามสิบเจ็ด
เอ สามสิบแปด มันหมดก็เลยเอา เอ สามสิบเจ็ด มาแทนก็เลยไม่รู้ว่ามันจะได้เป็นสีอะไร
เอ้า มันต้องใส่สองสีเลยดิ
ใช่ มันต้องผสมกันเพราะมันเป็นสีน้ำตาลคาราเมลไงคะ
โอเค
ก็งบของเราในการทำสีผมครั้งนี้นะคะ ก็คือ เก้าสิบห้า บาทนะ
เก้าสิบห้าบาทนะครับโอเค
นี่ค่ะ เอ หนึ่งหนึ่งสี่สิบสาม
เอหนึ่งหนึ่ง
บาท
สี่สิบสามบาท
อันนี้ เอ สามเจ็ด ห้าสิบสอง บาท
เอ้ย ทำไมอันนี้มันแพงวะ
อ้าว ก็มันเป็นสีไอ้นี่ไง อ่า อันนี้คือสีบอลประกายทองเหลือง
บอลประกายทองเหลือง
อ่า อันนี้สีน้ำ
แบบใดวะ
สีบอลประกายทองแดง
นี่ เอาบ่เว้าหลายครับ จัดรถ แกเบิ่งอะ มีหยังเนี่ย เทเลย
โอ้ย
นี่ครับ เฮ้ย หมดอายุแล้วมั้งนี่
บ้า นี่นะคะคืออุปกรณ์ของเรา ตอนนี้เราก็อยู่ที่กระท่อมปลายนาของเรา
ท่อมปลายนาครับบ่มีไฟ เดี๋ยวสิปีนเข้าหน้าต่างไปเฮ็ดไฟอยู่ครับ
ที่จริงนะคะ มันจะมีถ้วยสำหรับ อ่า ใส่น้ำยาย้อมผมกับเป็นแปรง แต่ว่าหนูน่ะบ่ได้เอามาจากบ้าน ไปหาซื้อแล้วมันก็เบิดนะคะ เราก็เลยจะใช้ถ้วยเซรามิกนะคะ โอ้ย มันไม่เซรามิกหรอกเนาะ
พลาสติกเด้
เออ ที่จริงมันต้องใช้เป็นเซรามิกนะคะทุกคน
เอา
แล้วก็เอาแปรงสีฟันอันเก่ามา
เออ อันนี้คือแบบ อ่า แปรงสีฟันเชียงกงนะครับ
นี่นะคะ เราก็จะผสมสีลงไปก่อน
อันนี้สีหยังนี่
อืม อันนี้สีอย่างว่า เอ หนึ่งหนึ่ง
เอ หนึ่งหนึ่ง
นี่สีนี้
นี่ เอ หนึ่งหนึ่ง ครับ สีนี้ สีนี้ลงไปก่อนเลย บ่ทันได้เจาะเลย
นั่นดิจออังในจอเหรอ เราต้องบีบตั้งแต่ตูดมันลงมา
เฮ้ยมันคือ มีดำๆว่ะ
มันเป็นแบบนี้แหละ
เด้
อืม
ใส่เบิดเลยนะ
เบิร์ดตัวเนาะเสื้อกระบงผมฉัน
เอาครับ
อันนี้ต่อไปเป็นสี เอ สามเจ็ด ก็คือสีนี้
นี่ครับ เอ สามเจ็ด เอียงดอกโบฮูครับ แต่ว่าหอมดีครับ อันนี้ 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 อันนี้หอมดี
โอ้ย หอม
เมียงคือขีกคือใส่ไก่เลยอ่ะ
อืม
มันไส้ไก่เลยครับ เหมือนพยาธิ
เธอยอมบ่
เหมือนพยาธิ ฮะ
ยอมบ่
เอาเลยดิ ฮะ มันจะเป็นสีแบบใดวะ
บ่ฮู้ว่ะ อันนี้คือบ่ฮู้เลยค่ะว่ามันสิออกมาเป็นสีแบบใดที่จริงอะอยากย้อมสีน้ำตาลคาราเมลแต่ว่าอันนี้คือเราก็อะแดปเอา ตามสีที่มันมี เพราะว่าขี้คร้านขับรถหาซื้อหลายสีตามความสะดวก
เอาครับ บีบลงไปครับ คือขีดกระตึกเลยครับ เฮ้ย เฮ้ย มันเสียแล้วเนี่ยเลย มัน มันมีสีดำออกมา
อ่ะ เสร็จแล้วนะจ๊ะ ต่อไปก็คือใส่ไฮโดรไฮโดรเจนนะ
เอา เอา
อ่า อันนี้
คืออะไร
อันนี้คือ บอมันบอแมนตัวนั้นมันสิ อันนี้มัน
ไฮโดรเจนยังบาหรือเปล่า
developer เก้าเปอร์เซ็นต์ เฮาสิใส่เฮาสิใส่ทั้งสองขวดเลย
คืออะไรวะ
อ๋อ หมดกัด
ใช่
จวก
เทสเทสเทส
จวกลงไป
เออ โอ้เศร้าแก่แล้วล่ะ
เราต้องเก็บใส่ในนี้ก่อน มันดูไม่น่ารักเลยอะ
เอา เมียนเมียนเมียน อ้าว ต่อไปเราก็คูลีคูลีให้เข้ากันนะครับ อื้อ เป็นตาขี้เดียดครับวะพี่น้อง มันไม่ใช่อะ มันไม่ได้เลยเนี่ย อันนี้คืออะไรเนี่ย สีเฮียดิ
อืม อืม
โห มันไม่ใช่ มันไม่น่าเลย มันไม่น่ากินเลยสักนิด
ผู้ใดให้กิน
เอา เอาหรือยัง เอายัง ทาเลยเนาะ
ว่าสิ อันนี้คือผ้ากันเปื้อน
มาครับ เราจะละเลงเลยนะ เราสิแบบเท่เบิดถ้วยเลยครับ
อุ้ยบ่ได้เด้อ เธออันนี้นะ
เอาทางนี้ก่อนสิ
เอา
มันก็เปื้อนเสือตัว
เปื้อนเสือกับบ่เป็นหยังเปิดเลยมันเป็น
มันก็ซักบ่
เอาถิ่มเลย
อุ้ยอย่าว่าเอาถิ่มตัวนี้
จอมดีๆเด้อ อย่าให้มันเป็นด่างๆเด้อ
จังไดจังสิฮู้ว่ามันด่างหรือบ่ด่าง
ก็ต้องเฮ็ดให้สีมันสม่ำเสมอกันตัวเนาะ
สีมันก็ติดมือเขาตัวนี้ หึ
เอาเธอก็เฮ็ดอย่าให้มันแบบติดมือว่ะ
มันบ่มีแนวจับเนาะ
<laughs> หลอดบ่เนาะ ว้าสร้างคือดึงหัวลูกค้าแห้งตัว
โอ้ยบ่เปลี่ยนดอกเด้อนี่เบิ่งว่าเออ
อุ้ย อ๋อ
มันต้องใช้มือยอมเอาเลยครับ
เออ
โอเคครับ เราก็มา น่าจะเกือบเสร็จแล้วครับ
ช่างรุนแรงมากเลยบอกไว้ก่อน
นั่งแบบ สุดยอดครับสุดยอดอาราบาน
เร็ว
เอาเลย นี่ครับเรามาแบบ แบบนี้เลยนะ แบบนี้เลย
เฮ้ยใจเย็นๆเธอ ทุกคนเชื่อไหมว่ามันจะไม่ติด
เชื่อเถอะทุกคนผมย้อมมาเป็นสิบหัวแล้ว ด่างทุกหัว
<laughs>
ย่อมให้เจ้าของยังด่างเลยครับ
อันนี้คือไม่รู้นะคะว่ามันจะติดหรือไม่ติดนะ เพราะนุ่นเป็นคนที่ย้อมผมแล้วติดยากมากก็เลยไม่สระหัวนะคะ
มันมันมันต้องใช้ที่ไอ้ พอกสีผมหรือเปล่า
มันต้องกัดก่อนแต่ว่า
เออกัดก่อน
นุ่นไม่อยากกัดเพราะว่ายิ่งกัดมันจะยิ่งทำให้ผมแห้งทำให้ผมเสีย อืม
ดูครับ เรามาละเลงแบบ
อ๋อ เฮ้ยเน้นหน่อยนะข้างนอกอ่ะ เดี๋ยวมันไม่ติดนะเว้ยด่างๆนะทีนี้
ว่าใครอ่ะ
เน้นให้มันเท่าๆกันอย่าเน้นแต่ปลายว่ะเออ
สั่งสั่งเดี๋ยวให้ทำเองเลย เหมือนผมฤาษีเลยอ่ะ ที่มันขอดขอดอ่ะ ห่วย
อ๋อ
พอยังนี่
เอาละ เอาค่ะทุกคนเดี๋ยวเราค่อยมาดูตอนที่ย้อมเสร็จแล้วนะคะว่ามันจะเป็นประมาณไหน <laughs>
อ้าวตอนนี้ก็เริ่มจะทั่วหัวแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาอ่า นี่ครับ ทำให้มันเข้ากันดี
โอ้ตายตายกูตายโอ้ โอ้ตายแบบนี้ละพี่น้อง เป็นการ <laughs> มันเป็นครั้งแรกนะคะ ที่เสี่ยหมูทำผมให้นะคะ แล้วก็แบบคงเป็นครั้งเดียวนั่นแหละ
เอา มานี่ละ
แล้วทีนี้นะคะ เราก็ นี่ เราจะจับเวลา ติ้งนอง
กี่นาที
ยี่สิบนาที
ยี่สิบนาทีนะครับ
แล้วเราค่อยมาดูนะคะว่ามันจะเป็นยังไง
โอเคครับผมเดี๋ยวมารอดูตอนล้างออกเลยแล้วกันนะครับ
ว่ามันจะติดไหมหรือไม่ติด
หรือว่ามันจะด่าง
พนันกันไหมทุกคนว่ามันจะติดหรือไม่ติด
เอาพนันเลยครับเปิดให้พนันตอนนี้เลย
อ่ะติดหรือไม่ติดเอา เอาเธอว่าติดไหม
ติด แต่ติดไม่หมด
<laughs> นะคะทุกคนรอดูนะคะ ว่ามันจะเป็นสีอะไรแล้วก็มันจะติดไหมนั่นแหละ
โอเคครับ รอชมเลย โอ้ มาแล้วครับ
เสร็จแล้ว
ไปเป่ามาแล้ว ทำไมมันไม่ค่อยติดเลยวะ
ไม่ติดเลยแหละ
เออ ไหนไหนไปไปมองแดดดิ ไปที่แดดดิ
อาจจะเช็บไป แต่ว่า สีมันก็ทั่วขึ้นนะ
เฮ้ยยังยังไปไกลหลายว่ามีเกือบ ดำเถอะ ใส่ เฮ้ยมันก็เป็นมันก็ติดอยู่ติดนิดเดียว ติดอยู่นะทุกคน มันคล้ายๆสีเดิมเลยปะ เนาะ
นี่ต้องต้องมาดูต้องมาดูอย่างเงี้ย เห็นปะ
อันนี้มันเป็นสีเก่า
ไม่กาวสีใหม่
มันตีถอดมือครับ โอ้ ไปซื้อสีเขียวมันยอมไปแมลงวันหัวเขียว
สรุปคือติดหรือไม่ติด
ติด นี่ติดมือนี่ติดแท้ๆ
นี่ นี่มันต้องให้แดดส่องๆ เอาเอาเบิ่งเบิ่งสีน้ำแดดเอา เห็นบ่
อืม โอเค นะครับ
มันเป็นยังไง
เฮ้ยมันก็ติดอยู่อยู่มันแดงขึ้นอยู่ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
อุ้ยมันแดง มันแดงอยู่
เออมันแดงอยู่ ว้ายเมียฝรั่ง หันหน้าเบิ่ง
อุ้ย
หันหน้าเบิ่ง ห่วยบอกว่าหันหน้าเบิ่งยันเอาไว้จักบาทได้ละ
มันแดงมากอยู่
อ่ะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
เบิ่งทานางในเบียง
เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ยแต่หันหน้าเบิ่ง <laughs> เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ